ย่านมีนบุรีเนี่ยเขาก็มีร้านล้างรถอัตโนมัติที่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 99 บาท เพียงไม่กี่นาทีก็ล้างเสร็จแล้วไปทำงานต่อได้เลยดีอะยุคสมัยนี้ทุกคนต้องการความเร่งรีบกันทั้งนั้นค่ะ วันนี้แอมมาเจอร้านล้างรถอัตโนมัติร้านนี้ตอบโจทย์สุดๆพิกัดร้านนี้จะอยู่ติดถนนสุวินทวงศ์และติดแยกหทัยราษฎร์ขับเลยบิ๊กซีสุวินทวงศ์มานิดเดียวก็ถึงแล้วหาไม่ยากเลยค่ะฉลองเปิดร้านใหม่กับโปรโมชั่นพิเศษเพียง
สุด ค่ะ
99 บาทได้ครบทั้งล้างสีโฟมแว็กเคลือบสีเคลือบยางบอกเลยว่าคุ้มเกินคุ้มโปรพิเศษนี้สามารถใช้ได้ถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะคะ ใครอยู่แถวนี้ห้ามพลาดเลย พอมาถึงเนี่ยเราก็สามารถจ่ายเงินผ่านตู้แบบออโต้ได้เลย ไม่ต้องต่อคิวไม่ต้องรอพนักงานสะดวกมาก ที่สำคัญเนี่ยไม่ต้องลงจากรถเลยค่ะล้างเพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นเหมาะมากเลยค่ะสำหรับคนที่รีบไปทำงานรีบไปรับลูกหรือแค่ขับผ่านๆแล้วอยากล้างรถให้สะอาดแบบทันใจเปิดบริการทุกวันนะคะ
มาก ที่นี่
ตั้งแต่8โมงครึ่งไปจนถึง2ทุ่มสามารถเข้ามาใช้บริการกันได้เลยร้านล้างรถอัตโนมัติร้านนี้จะใช้แรงดันน้ำและแรงดันลมเป็นหลักค่ะ
ร้าน
ปลอดภัยต่อสีรถไม่เป็นรอยขีดข่วนแน่นอนที่แอมชอบก็คือล้างสีทุกขนาดรถไม่ว่าจะเป็นไซส์เล็กหรือว่าไซส์ใหญ่ก็ราคาเดียวถ้าล้างรถครบ
แล้ว แล้ว
10 ครั้งเนี่ยก็รับล้างเพิ่มฟรีไปอีก 1 ครั้งเลยค่ะพอเข้าเครื่องอัตโนมัติล้างแล้วลงแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางทีมงานที่ร้านก็จะเข้ามาเช็ดรถเพื่อเช็ครายละเอียดอีกครั้งค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเราสามารถขับรถไปต่อกันได้เลยสะดวกสบายสุดๆใครผ่านมาเส้นมีนบุรีแล้วอยากล้างรถแบบรวดเร็วราคาประหยัดอย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้กันนะคะ
ค่ะ สุด